เอาเลยครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า ninety-nine Night in the Forest นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะเอาตัวรอดให้ครบ เก้าสิบเก้า คืนนั่นเองนะครับ โอเค เริ่มต้นมาแล้วก็คราฟเป็นแผนที่ไปเลยนะครับ จะได้ไปออกหาของแบบไวๆเลย โอ้เจอวิทยุเก่ากับถ่านนะครับ ดีมากเลยเนี่ย เปิดมาก็ได้ถ่านละ เย่ใส่ลงไปเลย ส่วนถ่านเราจะเอาใส่แคมป์ไฟ หุยใส่ทีเดียวคือแบบว่า อัพเป็นขั้นที่สามได้เลยอะ่ะ นี่ไงตรงนี้ก็มีอีกว่ะ เอาเรื่อง อุ้ยตรงนี้ก็มีอีก ได้เป็นเลยไฟฉายเก่าไม่เอาดีกว่า ผมเจ๋งพอ เก็บหนังหมาป่าไปนะครับ เพราะว่าจะเอาไว้แลกกับพวก trader นะ แต่เท้ากระต่ายนี่หายากสุดแล้วนะครับ ในคืนแรกเนี่ย อู้ในนี้มีกล่องว่ะ ขอของดีๆแล้วกันนะ อืม ได้ขวานดี มีกระต่ายตรงไหนอีกไหมเนี่ย คือว่าตอนเนี้ยอยากได้เท้ามันมากเป็นพิเศษเลยนะ อุ้ย drop แล้วว่ะ โอเคแลกเลย เอากระสอบดีมา อีกอันนึง เอาหอกก็ได้วะ ตัดไม้ก่อนนะครับ เอาขวานมาแต่ไม่ได้ตัดไม้ก็เสียดายแย่เลยนะ ไปหาเด็กกันเลย เอ้ย เจ้าหมาป่าหลีกไปซะ โดนไปดิ อย่ามายุ่งกับเด็กนะเว้ย มาครับน้อง พี่มาช่วยแล้ว แวะเปิดกล่องด้วยนะ ว่าจะได้อะไร โอ้ ได้หอก ไปไกลๆเลย เก็บเนื้อไป เนื้อเต็มกระเป๋าเลยวะเฮ้ย โอเค เอาปิ้งไป โอเคครับมานั่งได้แล้วนะครับ แล้วก็ครับหน้าปัดดวงอาทิตย์กับเข็มทิศไปเลยนะ เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถดูเวลาและตอนกลางวันและตอนกลางคืนได้แล้วนะ เจ๋งเลย ตอนกลางคืนอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากการที่เราจะยืนตัดไม้โง่ๆอยู่แบบนี้แหละนะ โอเค ตอนนี้ก็เช้าแล้ว ผมคิดว่าผมน่าจะไปออกหาฟาร์มของสักนิดหนึ่งก่อนนะ ตรงนี้ก็มีหมาป่าเต็มไปหมดเลย ขอเก็บถ่านหน่อยนะ คงไม่กัดหรอกเจ้าหมาน้อย เราแค่ผ่านมาตรงนี้ หวังว่านายคงจะไม่ทำอะไรเรานะ แต่ไอตัวเนี้ยทำแน่ต้องยิงก่อนเลย ว่ารู้สึกว่าตรงนี้จะมีน้ำมันเต็มไปหมดเลยว่ะ กระสอบดีซึ่งผมมีแล้ว เฮ้ย เวลาเราไม่ต้องการนี่ก็มาจริงๆเลย ไหนมีอะไรอีกไหม วิทยุเก่า แค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ไม่เพียงพอเต็มกระเป๋าเลยอ่ะดูดิ มันเต็มไปหมดเลยว่ะ โอเคใส่ไป อัปเกรดไฟเลย แต่ตอนนี้หิวมาก ต้องการหาของกินแบบด่วนๆเลย โอเค รู้สึกว่าตัวผมนั้นจะเริ่มหิวขึ้นมาแล้วนะ ก็ยังดีที่เราเอาไม้ ไม่ใช่สิไม้เลยเรา เนื้อนะครับ ดีนะผมเอามาเยอะ ตอนกลางคืนอีกแล้ว เราก็ต้องฟาร์มไม้ step เดิมไป จะถามว่ามันน่าเบื่อไหม สำหรับผมนะมันน่าเบื่อมาก แต่เราก็ต้องทำนะครับ เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่รอดในคืนนี้ เอ้า แล้วเพื่อนตายเฉยเลย ไม่ได้กินข้าวอีกแล้วอ่ะผมว่า อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าดาวตกงั้นหรือ ใช่แล้วมันคือดาวตกลงมาเต็มเลยแฮะ การที่เรายืนชมดาวตกแบบนี้เนี่ย เป็นอะไรที่สบายหูสบายตาจริงๆ แต่บางทีก็กลัวว่ามันจะลงมาระเบิดใส่แคมป์ไฟของเรานะ ดูสิ ใกล้มากเลยดูดิ โอเคเช้าแล้วครับ อย่าไปสนใจเลยไอ้ดาวตกเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาเด็กคนที่สองแล้ว มันถึงเวลาแล้วล่ะ อยู่ฝั่งซ้ายมือเรานี่เอง นี่นะครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยก็คือพวกดาวที่ตกลงมานั่นเองนะครับ แต่เราก็จะปล่อยมันไปก่อน เพราะเราไม่ได้สนใจแล้ว โอ้ย เผลอลงไป เผลอลงไป อุ้ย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  อุ้ยมาเยอะเหลือเกิน เกือบตาย ทำได้เจ็บแสบมาก ตายไปดิ เก็บเนื้อก่อนนะ ค่อยๆยิงไปนะครับ แถวนี้มันเถื่อนมาก โอเค อยู่ตรงนี้ ยิงไปเลย แกไม่รู้ซะแล้วเจ้าหมาน้อย ว่าอาวุธของฉันน่ะมันแรงแค่ไหน โอเค เก็บเด็กมา เขาเรียกว่าเด็กปลาหมึกนั่นเอง ได้ไฟฉายทรงพลังมา เก็บไว้ในตัวก็ดีเหมือนกัน เก็บเนื้อไปด้วย เก็บหนังไปด้วย เพราะหนังเนี่ยใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก อุ้ย โอ้โห เต็มเลยวะเฮ้ย หมามาเต็มเลยวะเฮ้ย จะใช้ชีวิตต่อยังไงวะเนี่ย แย่แล้ววะ แล้ววิ่งเร็วซะด้วยไงหมา วิ่งเร็วเหรอ อุ้ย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  นี่แน่ เก่งนะกือ เก่งนะกือ โอเคไป กลับบ้าน เก็บกระสุนปืนก่อน กระสุนปืนนี่เยอะเหลือเกิน แต่ก็สงสัยว่าทำไมไม่มีปืนเลย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว หิวมาก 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 ขอกินก่อนแล้วกัน โอ้ย ไอ้เจ้าปีศาจเวนนั่นมันจะมาบุกพื้นที่ของผมอีกแล้วนะครับ สงสัยต้องจัดการ เอ้า เมื่อกี้เห็นไหม เจ้าเด็กบ้า จะมาบังทำไมวะ หืมเพื่อนก็จะตายนะครับ สงสัยบูเยอะเกินนะ มาเลย มาเลยตัวสุดท้ายเดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่เลย โดนยัดหน้าไปสิ ตัดไม้ต่อนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับทุกคนว่าทำไมไม้มันถึงมาเกิดแบบนี้เต็มไปหมดเลย คำตอบก็คือผมเนี่ยได้ทำการเอากล้าของมันมาปลูกตรงนี้นั่นเองนะครับ เจ๋งไหมล่ะความคิดของผม โอเค มีไม้ยี่สิบสองอันเราจะมาคราฟเป็นที่ดินครับ หรือว่าฟาร์มนั่นเองนะ เราจะคราฟสองอันไปเลย เออ รู้สึกว่า trader เนี่ยจะมาขายของจะมาแลกของแล้วนะครับ เอาหมาป่าไปแลกเลย โอ้ถุงยักษ์กับปืนไรเฟิลแน่นอนผมเลือกถุงยักษ์นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ถุงยักษ์มาเรียบร้อย จะทำให้เราเก็บของได้เยอะกว่าเดิม เก็บแบบไม่อั้นไปเลย แล้วก็ปลูกไม้ต่อ ตอนนี้มันต้องการหนังหมีแฮะ แล้วเศษเหล็กเราก็ไม่มีด้วยนะ รู้สึกว่าเพื่อนจะเอาไปทำอะไรไม่รู้อีกแล้ว สิ่งที่ผมหามา มันกลายเป็นศูนย์เลย สงสัยผมต้องออกไปฟาร์มต่อสินะ เกะกะขวางทางยิงทิ้งเลย ขวางทางเหลือเกิน ตรงนี้ก็ยังดีนะครับที่ว่ามีเศษเหล็กเต็มไปหมดเลยนะ ตรงนี้ได้ถังน้ำมันกับยางมานะ ตรงนี้มีเป็นถ่านแฮะ สงสัยตรงนี้จะเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ เจอทั้งน้ำมันเจอทั้งถ่าน แล้วก็มีไมโครเวฟด้วยนะ เจ๋งว่ะ ขออนุญาตเปิดกล่องเลยนะ ตอนกลางคืนกำลังจะมา ถึงแม้ว่ามันเป็นตอนกลางคืน แต่ผมก็ไม่กลัว เก็บของแบบชิวๆ แต่ว่าหมามานะครับผมกลัวแล้ว กลัวแล้ว กลัวแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไม่ยุ่งแล้ว แค่พูดเล่นเอง ทำเป็นไล่โอ้โหยเอาจริงๆก็สู้อะไรผมไม่ได้หรอกนะเจ้าหมาพวกเนี้ย ค่ำแล้วว่า ดับของไปเลย โอ้ได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ได้มาตั้งยี่สิบเก้าอันเลยนะ ใส่ไฟไป อุ้ยเพื่อนทำอะไรเนี่ย โซฟา อุ้ยแจ่มมาก ทำไมผมนั่งด้วยนะ ผมสามารถนั่งมันได้ด้วยนะ โอ้ย ไม่น่าเชื่อว่าทำงานมาเหนื่อยๆจะได้นั่งโซฟาที่นุ่มอะไรเช่นนี้ เป็นอะไรที่กระชุ่มกระชวยหัวใจจริงๆ ต้องตัดไม้ต่อแล้วนะ รู้สึกว่าได้นั่งโซฟาแป๊บเดียวแล้วก็ได้ออกมาหาของอีกแล้วแฮะ อย่างน้อยก็ต้องขอบคุณเทรดเดอร์จริงๆเลย ที่เอากระเป๋าใหญ่มาให้ผม สามารถใช้ชีวิตได้แบบง่ายดายเลย โอ้ผมจะทำหม้อหุงข้าว แต่เพื่อนผมมันแย่งไปทำเร็ว มันคราฟอะไรของมันวะน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันนะ เดี๋ยวผมตัดตรงนี้เอา โอเค ได้มาเยอะอยู่นะ อ๋อ นี่ไงทำหม้อหุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วทำไมไม่บอกกันเลยหืม ปล่อยให้หิวตั้งนาน ต้องไปไล่เก็บแครอทก่อน ไม่ไหวแล้วหิวเหลือเกิน ระดับความหิวผมอยู่ในระดับที่อันตราย ใกล้จะ ระเบิดแล้ว โอเค ผมจะดื่มซุปนี้ มันจะทำให้ผมใช้ชีวิตได้อีกนิดนึง โอ้ รู้สึกว่ามีแรงวิ่งขึ้นเยอะเลยแฮะ แต่ยังไงก็ตามเราต้อง ฟาร์มเตรียมไว้ ใส่หม้อไปเลย โอเค ครับฟาร์มเพิ่ม ยัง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 เราจะ craft เป็น processor เชื้อเพลิงชีวภาพก่อนนะครับ ไม่งั้นไฟของเราเนี่ย อาจจะ แย่ลงก็ได้นะ ถ้าเราไม่มีมัน โอเค ใกล้เช้าแล้ว เราจะต้องออกไปหาของในตอนที่เช้ามืดนะครับ มันจะเป็นการหาของที่เร็วมาก ถ้าเราออกแบบเช้าๆ นี่คืออะไรเนี่ย ปูเหล็ก สิ่งมีชีวิตที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มันพุ่งตรงมาที่ผมแล้ว มันกำลังจะฆ่าผม จะฆ่าผมเหรอ นี่ไงแกไม่รอดแน่ ว้าว ตรงนี้หมาป่าเต็มไปหมดเลยวะเฮ้ย ไม่ใช่หมาป่าปกตินะครับ เป็นหมาป่าตาแดงที่กำลังวิ่งไล่ผมอยู่ตอนนี้ โอ้ยแล้วผมก็ติดซะด้วย จะมาไล่ทำไมวะเนี่ย คนหาของอยู่ดีๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหววะต้องจัดการวะเฮ้ย อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ออกไป ได้ผ้าพันแผลมาอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มี สองพี่น้องกำลังกอดกันอยู่ แต่ผมไม่สนใจ ผมจะฆ่ามันทิ้งซะ เพราะมันเคยฆ่าผมเหมือนกัน นั่นมันทำให้ผมแค้นมากกับอีแค่หมาป่าธรรมดา แต่มาฆ่าผมได้ซะงั้น โอ้ ตรงนี้ของดีอยู่นะ มีน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับ เริ่มมีฝนตกแล้ว แต่ไม่เป็นไร ยังไม่ถึงกับฟ้าผ่า เราอยู่ได้ชิวๆอยู่แล้ว ค่อยๆเก็บของยาวๆไปนะครับ อย่า อย่ามา อย่ามานะ อย่าเข้ามานะโว้ย บอกว่าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไอ้นี่มันกัดไม่ปล่อยเลยว่ะ นี่ไงโดนยิงไป โดนยิงไป รู้สึกว่ามันใกล้จะ มืดแล้วนะครับ ผมต้องกลับบ้านก่อนละ โอเค ได้ของอะไรก็ยัดใส่เข้าไป อุ้ย แครอทผมออกแล้วนี่ว่า ต้องเก็บก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มามันจะไม่งอก อ่ะเพื่อน เราจะให้ผ้าพันแผลแก่เธอ เอาไปซะ เพราะว่าเรามีเยอะแล้วนั่นเอง เอาไปสองอันเลย แต่อย่าหาว่าผมจีบสาวนะ ไม่เอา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  โอ้ ตรงนี้ถ่านเต็มไปหมดเลย นี่ไงถึงจะเรียกว่าพายุของจริง ฝนตกฟ้าร้องเลยวะ ฟ้าจะผ่าไหมเนี่ย อุ้ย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  แม่เกือบโดน อย่าพึ่งขอเปิดหีบก่อน โอ้ได้เพชร ได้ผ้าพันแผลอีกแล้วนะครับ อยู่ยาวเลยแบบนี้ ภารกิจของเราก็คืออยู่ให้ถึง เก้าสิบเก้า วันนั่นเองนะ ว้าว ได้ปืนไรเฟิลมา เอามาเลย ของดีของดี ตรงนี้ก็เป็นไมโครเวฟ เฮ้ย ชายคนนี้เขาคือ เขาก็คือคนขายเฟอร์นิเจอร์นั่นเอง แต่ผมไม่สนใจหรอก เพราะผมไม่ชอบอยู่แล้ว ไอ้พวกเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ไม่เคยจะซื้อมันเลยนะครับ ว่าแต่คุณขายอะไรบ้างครับ ซื้อป้ายดีกว่า นี่ก็คือป้ายที่สามารถบ่งบอกได้ว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของใครนั่นเอง ไหนเปลี่ยนชื่อได้ไหม มันเขียนเป็นภาษาไทยได้ไหมวะ นี่เลย บ้านของ พระเจ้า วู้ฮู้วู้ฮู้ เอาเขียนเป็นชอช้างแม่ นี่ไงเรียบร้อย เอา เขียนไม่ได้ ช่างมันช่างมันผมขี้เกียจละ โอเค แล้วก็เอาสิ่งที่เรียกว่าขี้เนี่ยใส่ลงไปในไฟเลย จะว่าไปมันคราฟได้แล้วนี่หว่า ไอ้ม้านั่งหัตถกรรมอันที่สี่เนี่ย นั่งรอเช้าไปนะ โอเคลุกตามหาเด็กแป๊บนึง ดูว่าเด็กอยู่ที่ไหน อยู่ทางนู้นนี่เอง บริเวณตรงนู้น โอ้ ตรงนี้นี่เอง อุ้ยอุ้ยมาเยอะเกิน ว้าวว้าวมาเยอะมาก มาเยอะมาก ต้องพามันอ้อมกลับไปที่เดิม เอาติดเฉย มานี่ก่อน อุ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ ยังไม่ตายอีกเหรอ อุ้ยได้ขนหมีมาแล้ว โอ้โหย ในที่สุดก็ได้ขนหมีมาสักที เร็วๆพายุหิมะว่ะ แย่ละแย่ละ ก่อนที่ผมจะหนาวตาย เอาเด็กมาซะ ส่งเด็กนั่นมาให้ผม โอ้ได้เพชร เอามาทำไมเนี่ยแม่ โอเคกลับบ้านกลับบ้าน มันหนาวเหลือเกิน ไอสิ่งที่เรียกว่าพายุหิมะเนี่ย หมาก็ตามมา คิดว่าผมเป็นดาราหรือไงอ่ะ โอเค ตอนนี้ผมได้กลับมาถึงฐานแบบปลอดภัยแล้ว ผมต้องเก็บขนหมีเอาไว้นะครับ เดี๋ยวคนจะมาแย่ง ต้องซ่อนไว้ด้านหลังตรงนี้ ว้า เก็บของยังไม่ทันไร มาแล้ววะเฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งขอวางไม้ก่อน โว้วโว้วโว้วมาเยอะจริงๆเลย <laughs> เพื่อนจะตายว่ะ อยู่นิ่งๆหน่อยเพื่อน ยิงมันไม่โดนเลยว่ะ ตายหมดยัง ยังเหลืออีกคือ ตายหมดแล้ว โดนไปสิ รู้ไว้ที่นี่ถิ่นใคร ต้องคราฟไม้เพิ่ม ผมจะ ผมต้องคิดก่อนว่าผมจะทำบูทแพทหรือว่าทำเตียงยักษ์ก่อนดี คำตอบก็คือผมจะทำบูทแพทก่อน โอเค ขอเร่งบูทแพทก่อนแล้วกัน โอเค พร้อมออกตัว ผมจะไปทางนู้น ดูซิว่าทางนู้นมันจะมีอะไร มีพวกหมาป่านั่นเอง เราต้องเก็บเนื้อไปนะครับ ไม่ใช่ไปทำอะไรหรอก ไปใส่ไฟ กลับก่อนไหมผมกลัวว่าไฟมันจะหมดว่ะ นั่นไงพายุหิมะมาอีกแล้ว โอเค เก็บเครื่องซักผ้าแล้วกลับบ้านดีกว่า ขนหมีที่ผมซ่อนไว้มันอยู่ไหนวะ เออ ผมขอหาแป๊บหนึ่ง นี่ไง ยังอยู่ดีนะครับ มาขอแลกหน่อย ขอแลกกับ โอ้โห ขวานแข็งแกร่ง ในที่สุดผมก็ได้มันมา โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าของเราจะเริ่มฟูขึ้นแล้วนะ ผมจะตัดไม้ใหญ่ๆนี้ครับ ในที่สุดผมก็ได้ตัดไม้ใหญ่ๆแบบนี้สักทีนะ ว้าว ตัดแค่ต้นเดียวได้ของมาเยอะเลย ใส่ไฟอย่างเดียวเลยไม่สนแล้ว ไม่สนแล้ว เอ้ย คืนนี้ผมจะโดนโจมตีอีกแล้ววะเฮ้ย มันใกล้เข้ามาแล้ว มันมาแล้วไง ซิกแซก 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 กระสุนปืนเล็กผมมีเยอะ ไม่ต้องกลัว ฮ่าฮ่าฮ่า ตายหมดเลย วันที่เจ็ดสิบสี่แล้วนะครับ เราต้องตามหาเด็กที่หายตัวไปอีกคนเดียวนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ออกมาฟาร์มเหล็กนะ เพราะว่าเหล็กเราขาดแคลนมาก แต่หมาก็เยอะเหมือนกันว่ะ แล้วก็ยิงไม่โดนอีกแม่ โอ้โห แย่ละ แกะหิวมากนะครับ ออกมาผิดเที่ยวปะเนี่ย โอเคครับ อย่างน้อยก็ได้แบเรียลมานะ เออ เพื่อนจะว่าไปเพื่อนคนนี้มันเอาขวานที่ไหนมาวะ ผมไม่เคยเห็นเลยไง ออกเดินทางไปเลย วันที่แปดสิบเจ็ดแล้วนะครับ เดินทางมาไกลแล้ว อย่ามา บอกว่าอย่ามา โอ้โห แล้วผมก็ออกมาในวันที่หนาวเหน็บด้วย โอเค แค่นี้ก็น่าจะใกล้เต็มแล้วนะครับ โอ้ย เก้าสิบเจ็ดว่ะ อีกนิดเดียวเองฮะ ผมจะตามล่าเด็กคนสุดท้ายให้ได้นะครับ เราจะตามหาเด็กคนสุดท้ายให้เจอ ได้ยังได้ยัง โอเคเรียบร้อย ได้เวลาเริ่มตามหาเด็กคนสุดท้ายเลยนะ โอเค การออกมาตามหาเด็กคนสุดท้ายของผม จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ ไม่สนใจเลยแล้วตอนเนี้ย จะเอาเด็กอย่างเดียวอะ โอ้โห แต่ว่าสัตว์ร้ายก็เยอะเหลือเกินนะ เว้ย เว้ย โอ้ยแม่งเยอะจัด เยอะจริง เยอะจริง แต่ถ้าผมโดนไอ้พวกสามตัวนี้ตีภายในทีเดียว ผมอาจจะกลายเป็นปุ๋ยก็ได้นะ นี่ไงมันเข้ามาใกล้แล้ววะเฮ้ย อืม เป็นปุ๋ยไป แย่ละ แย่ละ มันเอาผมแล้ววะเฮ้ย ไฟฉายก็เอาไม่อยู่แล้วทีเนี้ย กลับไปซะ มาครับ มาครับ จะรอดหรือร่วงมาดูกันนะ อุ้ย แม่งถึกจัดดูมันดิ ถึกจังวะเฮ้ย โอเคเหลือตรงนู้นอีกตัวเดียวใช่ไหม โหอีกสามตัวเลยวะเฮ้ย โอเค ตายเกือบหมดแล้วนะ เหลือตัวสุดท้ายว่ะ โอ้ย การตามหาเด็กตัวนี้เป็นอะไรที่ลำบากมาก ขอร้องความเย็นอย่าเพิ่งกัดกินผมเลย อุ้ย ได้แล้วทุกคน โหแม่งทรมานชิบหาย โอ้ย กุญแจอยู่ไหนวะ โอ้อยู่ด้านในนั่นอีก โอ้ กู ลำบากลำบนชิบหาย สงสัยแม่งกูต้องรอพรุ่งนี้อีกแล้ว เฮ้ย จะบ้า โอ้ย ขอร้องความหนาวเหน็บ ไปผมไปซะ ผมกำลังจะโดนหมาป่ากัดตอนนี้ เรียบร้อยฮะ โอ้ย ยังดีที่มันตาย อีกไกลไหมเนี่ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้ย ถึงแล้วว่ะ ไปฮะ ไปเอาเด็ก โอเค โอ้ย ในที่สุดก็ได้ ไหนลองเปิดกล่องก่อนสิ ว่ามีอะไรให้แบบน่าภาคภูมิใจบ้าง อืม ได้เพชร ไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ย จะบ้าตาย ขนาดเปิดกล่องมาก็ยังได้เพชรอีก โอ้ย แต่อย่างน้อยก็ได้เจ้าเด็กนี่มานะครับ ปล่อยเด็กไป ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม